สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้มี วัว ฝูงใหญ่นะฮะ ประมาณสัก40ตัวได้พี่น้องอันนี้ผมกะด้วยสายตานะครับ วันนี้ นะฮะผม ได้รับอนุญาตนะครับจากท่านเจ้าของวัวนะฮะ เป็นการรีวิวชี้เป้านะครับชี้คอกชี้ฟาร์ม นะครับ ว่าที่นี่เนี่ย มีวัวขายที่นี่บอกว่าขายทุกตัวพี่น้องครับ นะฮะแต่วันนี้ เป็นขายแยกขายแบ่ง นะครับ ไม่ได้เป็นการขายทั้งหมดยกฝูงนะครับผม ต้องบอกอย่างนี้ครับพี่น้องครับนะฮะสไตล์การรีวิวสไตล์การทำคลิปของพูดจาภาษาวัวเนี่ยทุกครั้งนะครับผมจะต้องขออนุญาตจากท่านเจ้าของวัวก่อนนะครับ แล้วท่านเจ้าของวัวอนุญาตนะฮะ แล้วก็ ราคาวัวนะฮะเป็นท่านเจ้าของวัวเป็นคนตั้งขึ้นนะครับ นะฮะ การตั้งราคาวัว พูดจาภาษาวัว ไม่ได้ตั้งขึ้นเองนะครับผมอันนี้ต้องทำความเข้าใจถึงแม้ว่าหลายๆ ครั้งหลายๆ คลิปเนี่ย ท่านเจ้าของวัวไม่สะดวกที่จะออกสื่อไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์โดยตรงนะครับเนื่องจากว่าติดงานบ้างติดภารกิจบ้างอะไรต่างๆบ้าง บางท่านก็ไม่อยากออกสื่อ บางท่านก็อายุเยอะนะฮะพูดไม่ค่อยเป็นพูดไม่ค่อยเก่งอะไรพวกนี้นะครับเป็นสไตล์ความถนัดของพูดจาภาษาวัวที่ ส่วนมากแล้วนะครับก็จะชอบในลักษณะการทำคลิปแบบนี้มากนะฮะสไตล์การทำคลิป สไตล์การรีวิวอาจจะแตกต่างไปจากช่องอื่นอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่ความชอบไม่ชอบของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เอาละครับผมก็ขออนุญาตทำความเข้าใจนะฮะก่อนที่จะพาไปชมวัวนะครับ แล้วครับผมก่อนพาไปชมวัวนะฮะ ฝูงนี้นะครับขออนุญาตแจ้งพิกัดก่อนนะครับ วัวอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัด ระยองพี่น้องครับเบอร์โทรติดต่อ ตามที่ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ ท่านเจ้าของวัววันนี้ เหมือนเช่นเคยเหมือนที่ผมได้เกริ่นตอนข้างต้นนะครับไม่สะดวกออกสื่อแล้วก็ ไม่สะดวกที่จะ พาพูดจาภาษาวัวมาถ่ายทำนะครับเพราะว่าเจ้าของวัวเองก็มีงานมีภารกิจอะไรต่างๆนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยขายทุกตัวพี่น้องครับ ราคาเริ่มต้นที่ ฟังไม่ผิดนะครับ 6,000 บาทพี่น้อง นะฮะราคาเริ่มต้นที่ 6,000 บาท นะครับสูงสุดอยู่ที่ 60,000 บาทและเป็นแม่สวยแม่แดงหัวโล้นท้องแก่ใกล้คลอด นะฮะ นะครับผมวัวที่นี่มีทั้งบราห์มันลูกผสมแล้วก็ชาโลเล่ลูกผสม นะครับ มีเน้นๆอยู่2สายพันธุ์นะครับบางตัวอาจจะมีไทย ไกลๆปนอยู่ก็มีนะครับแต่เป็น ไทยหางๆแล้วนะครับไทยไกลๆแล้วนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 6,000 บาทนะก็จะเป็น ตัวเล็กที่หย่านมแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะนะครับ ส่วนแม่ท้อง แม่สวยๆแม่ท้องเนี่ยก็อยู่ประมาณ 50,000 60,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 60,000 บาทพี่น้องนะครับเอาละครับนี่ผมให้ดูตัวอย่างตัวนี้นี่ นะฮะอย่างเช่นแม่นี้เนี่ยก็เป็นลูกผสมชาโลเล่นะครับลูกผสมชาโลเล่ นะฮะ อย่างแม่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็ เป็นลูกผสมบราห์มันนะฮะจะมีติดกระทบอยู่ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยนะฮะ แล้วก็ที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ ตัวนั้นก็ ชาโลเล่ นะฮะเนี่ยครับวัวไซส์แบบเนี้ยนะฮะทรงอย่างเงี้ยนะครับราคาอยู่ที่ไม่เกิน 60,000 บาทแถมท้องด้วย นะครับท้องด้วยส่วนรุ่นหย่านมตัวเมีย นะฮะ ตัวผู้อะไรพวกนี้เริ่มต้นที่ 6,000 บาทพี่น้อง ตรงนี้นะ ที่อื่นผมไม่รู้นะครับแต่ที่นี่ บอกว่าเริ่มต้นที่ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมพาดูอีกมุมหนึ่งครับ เอาละครับพี่น้องครับ ตัวที่ผมบอกว่า บราห์มันแดงหัวโล้นท้องแก่ใกล้คลอดก็คือตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้เนี่ย 60,000 บาทพี่น้องนะครับ 60,000 บาทท้องหลอดนะครับผสมหลอดนะฮะ นะครับ แล้วก็มีชาโลเล่ใหญ่แม่นี้เนี่ยฮะ นี่ก็ไม่เกิน 60,000 บาทครับผม นะฮะ ไม่เกิน 60,000 บาทเพราะว่าแม็กซิมัมสูงสุดที่นี่ขายแค่ 60,000 บาทคือตัวที่แพงที่สุดพูดง่ายๆนะครับตัวที่แพงที่สุด 60,000 ตัวที่ถูกที่สุด 6,000 นะครับ 6,000 นี่ก็จะเป็นรุ่นหย่านมแล้วครับนะฮะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็คงอยู่ในราวๆสัก หมื่นหรือ 20,000 กลางๆอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับผม เดี๋ยวผมพาดู พ่อพันธุ์ นะครับใครที่กำลังหา พ่อพันธุ์เม็ดสีแดงๆเข้มๆ นะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งฮะพี่น้อง มีอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเลี้ยงด้วยหญ้านะครับปล่อยแปลง นะครับแล้วก็กั้นด้วยลวดไฟฟ้านะครับ นี่ฮะพี่น้อง นี่ครับ เป็นบราห์มันมีเบอร์ด้วยนะฮะ มีเบอร์ด้วยไม่แน่ใจว่าตัวนี้เนี่ย มีใบหรือเปล่านะครับเนี่ยฮะใครที่หาพ่อพันธุ์เม็ดสีแดงแดงเข้มๆตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มีอีกนะครับผม มุมไกลๆตรงนู้นก็จะเป็น ชาโลเล่ลูกผสมนะฮะ กินอยู่ตรงนู้นก็เป็น ชาโลเล่ลูกผสมนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นชาโลเล่ลูกผสมเลือดสูง เนี่ยฮะ แม่นี้ค่อนข้างใหญ่ นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะท้องแหละพี่น้อง นะครับน่าจะท้องเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชุดหย่านมเล็กๆนะฮะเห็นบอกว่าเริ่มต้น 6,000 บาทนะครับ นี่ฮะชุดหย่านมเล็กๆอยู่ตรงหน้าจอนี้หน้ากล้องตรงนี้นะฮะ คงไม่ใช่ตัวนู้นนะครับ 6,000 นะเพราะว่าตัวนู้นยังไม่หย่านมนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้เนี่ยก็อาจจะมีเกิน 6,000 บ้างต้องมาดูครับมาดูมาชี้ตัวที่นี่เลย หันมาด้านนี้ก็ยังมีอีกนะครับเนี่ยฮะ ใครที่งบน้อยๆนะครับอยากจะได้ วัวไปเลี้ยง อยากจะได้ไปสร้างฝูงนะครับ เริ่มต้นที่ 6,000 บาทตรงนี้ มีให้เลือกพี่น้องนะฮะมีให้เลือกครับคงจะเป็นรุ่นนี้กำมังครับผมเนี่ยฮะ 6,000 นะครับ สูงสุด 60,000 ต่ำสุด 6,000 ที่นี่นะครับ อย่าง ชาโลเล่ลูกผสม แม่นี้เนี่ยฮะ มาชี้ตัวได้เลย นะครับมาชี้ตัวได้เลยนะ ติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้นะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ อย่างตัวนี้ก็เป็นตัวผู้นะครับนี่ ลูกผสมเลือดดีเลยตัวนี้ นะครับ นี่ก็เป็นเพศเมีย นะครับเริ่มต้น 6,000 บาทสูงสุด 60,000 บาทอ่ะเดี๋ยวมันเดินไปรวมตัวฝูงใหญ่ตรงนู้นนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม เอาละครับพี่น้องครับผมให้ดู ภาพรวมๆบรรยากาศรวมๆของวัวฝูงนี้นะฮะ 40-50 ตัวอยู่ตรงนี้แล้วพี่น้องขายทุกตัวครับผม ขายทุกตัวบราห์มันลูกผสมชาโลเล่ลูกผสมนะครับบางตัวอาจจะมีไทยไกลๆไทยหางๆอยู่ นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ถึงกับว่าไทยจ๋าไทยกี้ไม่ใช่นะครับ พิกัดวัวอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายนะฮะจังหวัดระยอง เบอร์โทรสอบถามเส้นทาง ตามที่ขึ้นตรงหน้าจอเลยพี่น้อง นะครับ ตามที่ขึ้นตรงหน้าจอเลยนะครับ เริ่มต้นที่ 6,000 บาท นะฮะเริ่มต้นที่ 6,000 บาทผมไม่กล้าพูดเสียงดังวัวจะแตกตื่นนะครับแล้วก็เจ้าของวัวไม่ได้อยู่ด้วยนะครับนะฮะยืนยันนะครับว่าได้รับอนุญาตจากท่านเจ้าของวัวแล้วหญ้าที่นี่ดีมากๆพี่น้องครับเป็นหญ้าขน เนี่ยฮะ วัวสมบูรณ์ทุกตัวเลยนะครับ เป็นหญ้าขนที่หญ้าขนเนี่ยก็มีเป็นโปรตีนที่ค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะนะครับ นะฮะ เอาละครับผมมาดูมาชม มาซื้อได้เลย ไม่มีตัวรัก ไม่มีตัวหวงขายทุกตัว นะครับ ขายทุกตัวที่นี่ ฝูงนี้ 40-50 ตัวได้ นะครับ 40-50 ตัวได้ มา ได้ทุกวัน นะครับมาได้ทุกวันนะฮะเพราะว่าท่านมาท่านก็จะเจอกับผมเนี่ยแหละครับ นะฮะ ท่านมาแล้วท่านจะเจอกับผมเนี่ยแหละ นะครับถ้าโชคดีก็อาจจะเจอ เจ้าของวัวด้วยนะครับเพราะว่า เอาตรง พี่แกก็งานเยอะครับนะฮะงานเยอะแต่เป็นการเลี้ยงที่ ปล่อยแปลงนะครับโดยที่ไม่ได้ ดูแล อะไรมากมายก็เลยมีเวลาได้ไปทำงานอย่างอื่นด้วย นะครับเป็นการปล่อยแปลงนะครับสวยๆมีพี่น้องนะมาเลือกเลยสวยๆมีนะครับ 6,000 7,000 8,000 9,000 ไล่ไปเรื่อยๆพี่น้องจนถึง 60,000 บาท เนาะ จนถึง 60,000 บาทเดี๋ยวผมจะพยายามเข้าใกล้วัวกว่านี้นะไม่ว่าเขาจะกลัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลย นะฮะ ผมจะ ไปแอบอยู่ ข้างๆศาลเพียงตาตรงนี้ นะครับ นี่ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางวันนี้ลูกมา รีวิววัวนะครับไม่ได้มา ลบหลู่ดูหมิ่นอะไรนะครับ เพื่อที่จะให้ FC ได้ เห็นวัวใกล้ๆชัดๆนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้พี่น้อง มันมีทั้งหย่านม แม่ท้อง แม่สาว แม่ลูก อยู่ที่นี่หมดเลย นะครับ มาดูตัวจริงได้นะฮะ อย่างที่บอกนะครับเริ่มต้น 6,000 บาทถึง 60,000 บาทตัวที่แพงที่สุดคือ 60,000 บาทนะครับ นะฮะด้วยราคาวัวช่วงนี้เนี่ยน่าซื้อน่าหามากๆอย่างแม่ที่เดินอยู่ตัวเดียวตรงนู้นเนี่ยพี่น้อง นะฮะน่าจะท้องแล้วเหมือนกัน นะครับแม่ที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็ ท้องโยแล้วอ่ะ นะครับท้องโยแล้ว มาดูตัวจริงดีกว่าเนาะ มาดูตัวจริงดีกว่าครับผม เอาละครับ พิกัดอีกทีนึงฮะ อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเบอร์โทรค้างตรงหน้าจอแล้วนะครับเบอร์โทรค้างตรงหน้าจอแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัว วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ